สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็ถือโอกาสนะคะมาพ้อกันสู่บ่ายๆแลงๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะหยังโอ้ยรู้สึกว่าเจ้าของเจอร้อนๆหนาวๆเมื่อวานนี่ <laughs> ลมลากเลยหมู่เจ้าเอ้ยนะคะเหตุการณ์เหตุงานเนาะของเฮ็ดกับอั่นบ่ง่ายโลดใส่พวก มันสิมีน้ำมันพวกเครื่องเทศหลายๆระบาดนี่เฮาต้องปั่นกับเครื่องอะทุกคนค่ะ มันก็เมื่อยแอแลเนาะผู้ใดกับผู้ใดหรอกเมื่อวานนะคะบ่แม่นแต่มุ้ยผู้เดียวนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะก็ได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็เลยถือโอกาสได้มานั่งนี่แหละจ้ะนะคะ มานั่งปอกลงก็ได้เว้าสาวงาบๆเลยเนาะค่ะ เอามื้อนี้ก็สิได้มาเว้าสู่ฟังนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่มาอยู่ทางเบลเยียมหรือว่าอยู่ไสก็ตามเนาะค่ะ มีอย่างหนึ่งที่มุ้ยอยากจะให้ทุกคนเนาะเอ่อได้เนาะเรียนรู้ดีๆ ก็คือว่าการที่เฮาเข้ามาหาผู้คนทางบ้านเพิ่นเนาะค่ะก็คือ เวลาเฮามาอยู่กับเพิ่นแล้วนี่ ปรับตัวให้ได้นะคะ ปรับตัวให้เข้าให้เพิ่นให้ได้ เพราะว่าตัวนี้จุดหลักสำคัญเลยนะคะสิเป็นพ่อแม่พี่น้องเขาเอ่ยบ่หรืออิหยังก็ตามนะคะ แต่มุ้ยบ่อยากให้ทุกคนเนาะอยู่บ้านเดียวกันกับเขาเจ้า เพราะหยังเพราะว่านี่ล่ะสิได้เล่าต่อต่อฟังสู่ฟังนี่แหละนะคะ เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นกับมุ้ยอ่าเริ่มต้นเลยเนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้คุยกันกับแฟนหลายเทื่อแต่เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ เอาจู่ๆพี่น้องทางแฟนนะคะโจมตี เพราะหยังนะคะ รู้สึกว่าเขาสิมาทุกรูปร่าง ทุกรูปแบบสิมาในความเว้าบ่หรือว่าสิมาในการกระทำนะคะ นั่นคือสิ่งที่มุ้ยบอกเลยมุ้ยบอก คือน้อยน่ะน้อยในการที่เฮามาเป็นสะใภ้ผู้หนึ่งนะคะบ่มีการที่แบบต้อนรับแบบขับสู่ที่พอเหมาะพอควรอ่าแล้วก็บ่เห็นอกเห็นใจคนต่างชาตินะคะว่าง่ายโลดนี่คือสิ่งที่มุ้ยเห็นแล้วมุ้ยน้อยเหลือเกินนะคะ แต่เมื่อหันซ้ายหันขวาเฮาก็ยังเห็นแฟนเฮาอยู่ มันก็เลยเฮ็ดให้มุ้ยอยู่นำได้จนเท่าถึงทุกมื้อนี้นั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนาะค่ะที่มุ้ยเอามาเล่าก็ เอามาเป็นวิทยาทานที่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตต่างแดนเนาะค่ะและเพิ่งแต่งงานมาใหม่ยังบ่ทันได้รู้จักว่าเฮ้ยชีวิตบ้านเขานะพ่อกับแม่เขาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ถึงจะดีเลิศเลอ perfect จั่งใดก็ตามนะคะตัวนี้ก้าวออกมาสักสอง step ยังดีกว่านะคะทุกคนค่ะบอกไปก่อนเนาะอ่ะก็มีเรื่องมันมีว่าเนาะมุ้ยเข้ามาแล้วนะก็คือเฮาเป็น บ่ง่ายส่วนเกินของบ้านเขาก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าเฮามาเป็นลูกสะใภ้สะใภ้นี่มีหน้าที่เฮ็ดหยังบ้างนะคะก็ตั้งแต่เก็บกวาดบ้านถูบ้านทุกๆอย่างเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาไปไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงานแล้วก็มาซื้อเลี้ยงดูคนในบ้านนั่นเองเนาะค่ะมันบ่แม่นว่าเขาบังคับเฮาเดะอันนี้เฮาตั้งใจที่สิเฮ็ดจั่งซั้นนะคะเขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้เฮาดอกอันตรงจุดที่แบบว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วมาซื้อเลี้ยงดูเขานั่นนะคะแต่มันมีคำให้เฮาได้คิดอยู่ตลอดนะคะนี่คือปัญหาของคนไทยนะคะอันนี้คือกรณีที่มุยเป็นในเริ่มต้นเนาะที่มาอยู่ทางนี้โดยตรงนะคะทุกคนคะเข้ามาปุ๊บเนาะคุณน้องเขาน่ะน้องฝั่งผู้ชายนะคะสิบอกเลยว่าเธอมาแล้วนะคะก็ซอยเลี้ยงดูแม่ฉันพร้อมเด้ออ่าเฮาก็เข้าใจเนาะค่ะว่าเฮาเป็นลูกสะใภ้เฮาต้องมาดูแลเพิ่นอยู่แล้วจั่งซี้เนาะค่ะเอ่อและก็อีกอย่างหนึ่งเนาะพยายามเฮ็ดอิหยังก็ได้นะคะให้มันสมดุลกันเนาะในครอบครัวนั่นเองเนาะค่ะแล้วทั้งนี้มันคือหยังบาดนี้กะเขาก็เว้าย้ำแล้วย้ำอีกมาแต่ละอาทิตย์ก็บอกว่าเธอน่ะเป็นแค่เอ่อเมียอ้ายฉันมามาอยู่อาศัยเพิ่นน่ะก็ต้องนะเธอต้องเข้าใจนะว่าเธอมาอาศัยอ่าพี่ชายฉันอยู่แล้วแม่ฉันพร้อมเธอก็ต้องเลี้ยงดูปูเสื่อฉันเอ่อปูเสื่อแม่ฉันดีๆพร้อมนะบ่แม่นว่าท่านใดท่านสิมาอยู่แล้วก็อ่าเฮ็ดตามอำเภอใจเธอได้เลยในฐานะพี่สะใภ้นะฉันบ่ได้ทันได้ยอมรับเธอว่าในเป็นเอ่อในฐานะพี่สะใภ้ของฉันนะตั้งน้องนี่เด้หมู่เจ้าไอ้เฮาก็งงเลยนะว่าทำไมทำไมว่าความผิดของคนที่นี่ทำไมมันมันทำไมมันเยอะจังทำนองนั้นเนาะค่ะนั่นคือความคิดของมุยออกมาจั่งซั้นเพราะว่าหนึ่งในการที่มุยคิดจั่งใดก็ตามนะคะมุยได้แบบว่าคือการที่มุยสิได้เว้าออกแต่ละคำนี่บ่ง่ายโลดว่ามุยได้เรียนรู้มาแล้วนะคะพื้นฐานการใช้ชีวิตจั่งซี้มาก่อนหน้านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะด้วยความที่เราเป็นโตของเราเองสูงพอสมควรนะคะก็เลยตอบออกไปทันควันแม่เธอก็คือแม่เธอเดะแม่ฉันก็คือแม่ฉันเมื่อเธออยากจะให้ครอบครัวมันดีขึ้นเธอก็ต้องมาซอยแม่เธอมุยก็เลยเว้าจั่งซี้เนาะบ่แม่นว่าฉันสิต้องมายอมรับสภาพความเป็นจริงของเธอนะฉันมาอยู่อาศัยก็จริงแต่ฉันก็ต้องทำมาหากินไหมอะก็เลยบอกจั่งซี้นะคะมุยบอกไปจั่งซี้เลยแล้วเขาก็มองหน้าฟับเลยนะคะแต่ว่าเขาก็บ่ทันได้รู้จักดอกว่าเฮาน่ะคิดอิหยังนะคะคือเขาพยายามวางเกมให้เฮาวางหมากให้เฮาอย่างดีเลยล่ะนี่คือน้องชายเขานะคะแซ่บนะคะทุกคนคะแซ่บแบบแซ่บๆเลยล่ะ ผู้เอ่อเอื้อยเขานะคะ ผู้คนกลางเนาะ น้องสาวนะคะ ที่เขามา เขามานี่ก็บ่มีหยังมากมายดอก ส่วนหลายสิมีปัญหาแต่เรื่องเงินนะคะ อันนั้นอันนี้บ่ดีแน่ก็แม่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 จนเป็นแอะแอะแม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะมุ้ยก็เลยว่าที่หนักที่สุดก็คือเอ่อน้องชายเขามีหยังนิดๆหน่อยๆใส่กระโจนใส่เฮาเลย แต่ว่ามุ้ยบอกเลยว่า ถ้าเธอผิดพลาดอิหยังปุ๊บระวังว่าฉันกับอีกคนนึงที่เป็นคนบ่ยอมไผอยู่แล้วมุ้ยก็บอกเขาจั่งซี้นะคะ บอกกับน้องเขา บอกเตือนไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะหยังบ่อยากมีปัญหานะคะบ่อยากมีมีปัญหาเลย แต่มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เขาก็ยังอยู่นี่เนาะมุ้ยก็เลยบ่ บ่สามารถที่จะอธิบายอิหยังได้ต่อ ก็แค่รอสังเกตการณ์ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น ว่าเขาสิเอาขี้มาฟาดใส่มื้อใดเท่านั้นนะคะ แต่อยู่คุมื้อนี้ก็ยังยากแสนยากนั่นเองเนาะค่ะ ในความหมายของมุ้ยนะคะ ทุกคนคะ แล้วที่นี่ ช่วงเวลาหนึ่งที่มันแบบกระชุกหกเหิน คือเราก็เป็นเจ็บๆออดๆแอดๆอยู่แม่นบ่ พยาบาลก็ได้เข้ามา อ่า คนส่งอาหารก็ได้เข้ามานี่แหละทุกคนคะ ที่มันป่วนประสาทมุ้ยซะเหลือเกินนะคะ แล้ว เอ่อ ช่วงนั้นมุ้ยก็ต้องไป holiday กับแฟนนะคะ คือก็ได้ตกลงปลง อ่า ตกลงปลงใจกันว่า เออ ให้เพิ่น ได้กินข้าวกินน้ำนะคะ แต่กินอาหารร้อนตามปกติ แล้วก็ให้ตรงกับเวลาตลอด ก็คือช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้บอกจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วให้เขามาส่งข้าวส่งน้ำ เดือนหนึ่งมุ้ยไป holiday เนาะค่ะทุกคนค่ะ ไป holiday เดือนหนึ่งเต็มๆ กลับขึ้นมาบาด แม่ย่าเปลี่ยน อ้าว เปลี่ยน เปลี่ยนทั้งนิสัย เปลี่ยนทั้งการแสดงออกนะคะทุกคนค่ะ เปลี่ยนไปเลย คือเว้าจากับเฮานี่เคยแบบว่า คือแบบธรรมชาติมากๆ เป็นแบบยิกยิกแงกๆขึ้นนะคะ โดยที่เฮาแบบงงคือกันว่ามันเกิดอิหยังขึ้น บ่ได้ใดนะคะ คือเพิ่นถูกเอาใจจากพยาบาล เพิ่นถูกเอาใจจากพยาบาลแล้วบ่พอนะคะ คนส่งอาหารน่ะก็แบบอายุอาหน้าแบบใกล้ๆเคียงกันกับลูกสาว ก็สิเว้าแบบ ปอเราะได้ทุกอย่างจั่งซี้เนาะค่ะ เขาก็มาเปลี่ยนไปแล้วบาดมุ้ยก็เลยบอกว่าต้องบอกเขาแล้วนะว่าต้องได้หยุด เพราะว่าเรากลับขึ้นมาแล้ว ช่วงนี้ก็บ่ต้องมาส่งอีก นางเค้นคำขาดออกมาเลยว่า ต้องมาส่งซั้นนะ ฉันบ่กินข้าวอาหารเธออีกต่อไป แบบเว้าหน้าตาเฉย มุ้ยก็บ่ต้องคิดหยังมากมาย มุ้ยก็ว่า อ๋อ ถ้าอยากได้จั่งซั้นก็โอเค มุ้ยให้ได้เวลาตรงนี้เอาไป มุ้ยก็บอกจั่งซี้เนาะ พยาบาลก็เข้ามาอยู่ตลอดบาดนี้ ตั้งแต่ที่แรกแรกเนาะค่ะ มาแค่มื้อละครั้ง มาแค่ช่วง เอ่อ ช่วงแลงนะคะ มาทำความสะอาดฉีดยาแล้วก็ไปนะคะ บาดนี้ เช้าแลงเช้าแลงทุกคนค่ะ ด้วยความอิ่มโตของมุ้ยมันหลายแม่นบ่ อิ่มแรงบาดนี้ อิ่มเทิงเวลาพักผ่อนเฮาก็น้อยอยู่แล้วเวลาเฮ็ดงานเฮามันหลายแม่นบ่ค่ะเฮาบ่มีเอ่อกระจิตกระใจแม้กระทั่งสิอยู่หลับนอนได้เลยนะคะเช้าแลงเช้าแลงตื่นแต่เช้ามานี่ก็มาเจอมาพ้อพยาบาลช่วงหกโมงครึ่งจั่งซี้ลางเทื่อน่ะเฮาเฮ็ดงานเข้าช่วงบ่ายแม่นบ่คะทุกคนคะเฮาเลิกงานมาซั่วเฮาสินอนหลับได้นะคะหลับสนิทสุดๆก็ช่วงเช้ามุ้ยสิได้ได้นอนช่วงนั้นแค่นั้นนะคะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงห้าชั่วโมงอย่างเก่งนะคะก็ตื่นขึ้นมา บ่ทันได้ถึงเวลาข้อยหลับสนิทดีเลยหมู่เจ้าปิดประตูเปิ้งป้างเปิ้งป้างนั่นคือ ข้อยรับบ่ได้แล้วนะคะคือความเป็นส่วนตัวเฮาหายไปเลย ด้วยความที่ว่าเฮาเป็นคนที่บอกเขาไปเลยว่าเอาถ้าจะอยากได้เวลาส่วนนี้เอาเอาไปเฮ็ดให้ได้นะคะลูกสะใภ้คนนี้เอาให้ได้เบิดทุกอย่างเลยนะแต่บาดนี้ร่างกายของเฮาน่ะมันบ่ไหวมันบั่นทอนแฮงหลายนะคะทุกคนค่ะเธอไหนสิเฮ็ดงานข้างนอกหนักบ่พอนะคะไหนสิมาต้องปรับอารมณ์นะคะให้มันสมดุลกับคนในเรือนอีกให้มันเข้ากันอีกการเว้าการจาของเฮาเราต้องระมัดระวังหลายๆขั้นตอน มุ้ยก็เบิดคำสิเว้านะคะก็เลยบอกแฟนว่า ฉันบ่ไหวแล้วเด้ <coughs> สิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดนะเพราะว่า ฉันนอนบ่ได้ นู่นนี่นั่นก็บอกเนาะ ฉันต้องไปเฮ็ดงานข้างนอกพร้อม ให้ให้ปลดอย่างใดอย่างหนึ่งออกซะ เพราะว่าขอร้องก็ขอแล้วนะคะขอว่าให้ปิดประตู แบบ เบาได้แฮ่งดีนะคะ มุ้ยก็อุตส่าห์นะไปซื้อแผ่นข้างล่างน่ะทุกคนนะแผ่นที่แบบว่ามันติดกับประตูแบบเวลาปิดเฮาให้ค่อยๆปิดไปดันแตะเข้าไปแล้วก็แล้วจั่งซี้เนาะค่ะมันก็สิล็อกแคร็กโลดเนาะค่ะ แต่นางบ่ได้สนใจจุดนั้น เขามาปุ๊บฉันก็มาเฮ็ดงานของฉันเธอมีหน้าที่นอนเธอก็นอนติ นั่นคือการเว้าการจาใน กับอันคนเป็นเจ้าของบ้านนะคะทุกคนค่ะนี่คือพยาบาลเว้ากับเจ้าของบ้าน มุ้ยก็เลยโอ้ติ มุ้ยก็เลยว่าถ้าเฮ็ดจั่งซั้นเธอก็ไปฉีดยาข้างนอกเด้อเธออย่าฉีดยาข้างในบ้าน ก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะ บอกเขาแล้วเขาก็เหลียวเบิ่งหน้าเฮาแม่ย่าก็เลยว่า เธออย่าไปฟังเขาฉันเป็นเจ้าของบ้านเพิ่นละว่าจั่งซี้นะแม่ย่าเว้าออกจั่งซี้แล้วโอ้ยเนาะทุกคนค่ะมุ้ยนี่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาในในการเว้าการจาของย่านะคะบ่อยากให้เลามาเว้า เอ่อในช่วงระยะเวลาที่มี conversation กับคนอื่นหรือว่าเฮาพูดคุยกับผู้อื่นอยู่นะคะบ่อยากให้ผู้อื่นนี่เอาจุดสนใจที่แบบว่าเออแม่ย่าเป็นคนที่แบบดูแลทุกๆอย่างจั่งซี้เลยเนาะค่ะบ่อยากให้เขาไปเห็นตรงนั้นแล้วบาดเห็นเฮาว่าเป็นขี้ข้านะคะนี่คือมุ้ยบ่อยากให้เป็นนะคะแล้วบาดนี้แฟนมุ้ยก็บอกอยู่นะคะว่าอันแม่เจ้าสิไปเว้าจั่งซั้นบ่ได้เดะเมียข้อยก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านอีกคนหนึ่ง เจ้าสิไปว่าบ้านเจ้าบ่ได้ในเมื่อบ้านตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นบ้านของข่อยข่อยซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของข่อย เงินทองทุกบาททุกสตางค์ข่อยเสียไปจะเบิดแล้ว เจ้าเป็นหยังวางสิเจ้ามีสิทธิ์อยู่เจ้าก็อยู่ไปได้ได้แม่ก็บอกแม่จั่งซี้เลยเด้ผู้ผัวก็ดีนะคะด้วยความที่เห็นพยาบาลตอบโต้กับเมียจั่งซั้นแล้วเลาก็สูนคือกันนะคะลางเทื่อน่ะเลาก็บอกเลยว่าบ่สมควรที่สิเว้าจั่งซี้ก็บ่ต้องเว้าอ่าเก็บปากไว้กินข้าวเลยดีกว่าไหมจั่งซี้เนาะค่ะนั่นคือฝรั่งเขาโต้กันเนาะแต่บาดพยาบาลก็ขอโทษขอโพยนะคะเขาก็นึกว่ามันคนใช้ที่มาอยู่อั่นในบ้านหลังนี้ทำนองนี้เลย ทุกคนนี่ละคือมุ้ยอยากจะบอกว่าอีหยังพอก้มหัวได้ก้มนะคะ แต่อีหยังถ้ามันคิดว่ามันเป็นสิทธิของเฮาปุ๊บนะคะ ให้ฟ้าวแสดงตนโตออกมา เพื่อหยังเพื่อป้องกันว่าบ่ให้มันเกิดข้อผิดพลาด และเขาแสดงกิริยามารยาทกับเฮาบ่ดีบ่งามนั่นเองเนาะค่ะ นี่แหละ สิ่งที่มุ้ยอยากจะบอกสู่ฟัง หลายๆ ครั้งมันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้ขึ้น การที่เขาสิคุยโทรศัพท์นะคะ ต่อสายแต่ละมื้อละเว็นเขาก็ต่อได้สำบาย เขาก็คุยตอนมุ้ยบ่อยู่เนาะค่ะอ่าผู้แม่นี่ก็เว้าจั่งซี้ให้ลูกฟัง ผู้ลูกก็เข้าใจจั่งซั้น บาดนี้ก็ไปคุยกันต่อปาก ปากต่อปาก ปากต่อปากนะคะ ในครอบครัวใหญ่เขาบาดมุ้ยบ่ได้รับรู้บัดผลสุดท้ายนะคะ มุ้ยรู้มาจากไสน้องชายเขาน้องชายโทรศัพท์เข้ามาแต่ละเทื่อนี่รู้เบิด มุ้ยนี่ก็ยิ่งประเด็นเขาถามย่าเลยว่าเป็นหยังจั่งไปเว้า เป็นหยังจั่งโทรคุย เป็นหยังจั่งบอกเขา ในเมื่อความเป็นจริงมันเป็นจั่งซี้ เธอไปเว้าเป็นหยังไปเว้าว่าจั่งซั้น ให้เขาเข้าใจผิดว่าเฮานี่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มุ้ยก็เลยวาจั่งซี้เนาะค่ะ บาดนี้ผู้ใดลำบากฉันลำบากแม่ย่าเฮ็ดหน้าตาเฉยมากทุกคนค่ะมุ้ยบอกเลย ธรรมดามากบ่มีอิหยังดอกลูกชายฉันเขาก็เป็นห่วงฉัน เออ เป็นห่วงแต่เธอแต่ฉันนี่ติล่ะจักหน่อยก็เป็นขี้ล่ะมุ้ยก็เลยคิดมุ้ยก็บ่ได้ว่าจะคิดล่ะนะคะมุ้ยบอกออกไป เธอนั่นนะคะ เขาเป็นห่วงเธออยู่ก็จริง แล้วโตฉันล่ะ โตปัญหาติมุ้ยก็เลยวาจั่งซี้เนาะค่ะ บอกกับย่าจั่งซั้นเลย แบบมื้อนั้นก็คือมีปากมีเสียงกันหลายเติบนะคะ แต่ของน้องเขานี่บ่ยอมนะคะน้องเขานี่บ่ยอม เธอเฮ็ดอิหยังรุนแรงกับแม่ฉันเกินไป ฉันจะโทรฟ้องแจ้งตำรวจจับเธอ อันที่จริงแล้วนะเขาแจ้งเราบ่ได้ดอก เพราะว่าเราเป็นเจ้าของบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือกรณีเขาขู่คนต่างชาติ เขาคิดว่าเราบ่รู้เรื่อง อันนี้ก็คือมุ้ยอยากจะเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะถ้ามันเกิดกรณีจั่งซี้ขึ้นนะคะ พยายามอย่างเดียวนะคะ สติอยู่ให้เราห้ามหลุดเป็นเด็ดขาดนะคะ ถ้าหลุดปุ๊บเราอาจจะพลาดให้เขาได้นะคะ นี่ล่ะทุกคนคะมุ้ยถึงได้เอามาเล่าสู่ฟังนะคะ เหตุการณ์นี้มันเป็นการเตือนเฮานะคะ ว่าถ้าเป็นไปได้เนาะให้แยกครัวออกไปเลยนะคะบ่ต้องให้อยู่นำกัน ถึงฮักพ่อฮักแม่ปานใดก็ตามนะคะ คนทางนี้นะคะ เขาถือครั้งเดียวเลยว่า ถ้าพ่อกับแม่ ถ้าอยู่ร่วมกันนะ คืออยู่แบบยังเป็นเด็กน้อยอยู่จั่งซี้ตั้งแต่ วัยเรียนจนฮอด teenage เนาะก็คือ สิบแปด สิบเก้า ปี ถ้าอยู่ได้ถึง ยี่สิบห้า ปีก็ดีเนาะค่ะ เพราะหยังเขาหาเงินหาทองได้เขาสิเก็บสะสมแล้วเขาก็ไปซื้ออพาร์ตเมนต์บ่หรือว่าเขาหรือว่าเขาสิไปเช่าบ้านเขาอยู่นะคะ หลังจากนั้นชีวิตครอบครัวใหญ่ก็สิบ่มีอีกต่อไป เขาก็อยากจะไปไสเขาก็ไปของเขานะคะ สิบ่มีการมายุ่งวุ่นวายกัน นี่คือเขาถืออีหลีนะคะ บาดนี้ในกรณีที่ของมวยมันเกิดขึ้นนี่ก็เพราะว่าแฟนนี่รับปากว่าสิดูแลแม่เองจังซี้เนาะค่ะ รับปากให้แม่อยู่นำจนฮอดมื้อตายนั่นเองเนาะค่ะ แล้วนี่มันผิดพลาดก็คือว่าเจ้าของนั่นเคยบอกว่าสิบ่แต่งงาน บอกแม่จังซั่นเนาะอยู่นำกันนี่ล่ะเพราะว่าเจ้าของก็เป็นผู้บ่าวเฒ่าแฮงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยได้เว้าคำนั้นออกคุยกับแม่แม่ก็เลยดีใจก็เลยว่าสิได้จับถุงชนนั่นล่ะให้กับอันคนข้างบ้านนะคะ เมื่อวัยอันควรแล้วก็คือแต่งงานกันได้มรดกไปเลยทำนองนั้นเนาะค่ะนั่นความหมายของแม่ย่าเด้ทุกคนค่ะมุ้ยก็เลยเข้าใจถึงบางอ้อเลยนะคะ บาดนี้ผู้ผัวนี่เว้าของสันออกให้แม่แล้ว แม่ก็ดีใจตัวเนาะช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่มุ้ยสิมานั่นเราก็เป็นใหญ่อยู่ตลอดจังซั่นล่ะทุกคนค่ะด้วยความที่เสือสองตัวมันอยู่นำกัน มันอยู่บ่ได้เด้ทุกคนผู้หญิงสองคนอยู่ในบ้านหลังเดียวนั่นเองเนาะค่ะ มันอยู่นำกันบ่ได้ดอกเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ มันก็เลยเกิดอาการจั่งซี้ล่ะนะคะเฮาบ่เฮ็ดเขาก็เฮ็ดเฮามันก็มีแค่สองอย่างแค่เท่านั้นล่ะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบอยากรู้ทุกๆเรื่องนะคะ อยากจะคุย อยากจะพูด อยากจะบอกทุกๆคนนะคะ ในทุกกรณี แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เราบ่บอกคือเรื่องเงินของเจ้าของนะคะ ให้ผู้อื่นฟัง มุ้ยเฮ็ดงานได้เงินเดือนเท่าใดอยากจะบอกก็บอกไว้เบิดหรือว่าอยากจะ <coughs> เว้าเรื่องว่ามื้อนี้เขาสิไปตัดสินใจว่าเขาสิต่อบ้านหม้องใดโน่นนี่นั่นก็บอกนะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบบ่ต้องการให้ผู้ใดได้รับรู้ถึงปานนั้นเนาะค่ะมุ้ยก็เลยบอกแม่ย่าว่า ถ้ามันไม่จำเป็น เธอไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้ ไม่จำเป็นต้องบอกเขาทุกเรื่องก็ได้ เขาเป็นแค่พยาบาลเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเธอในด้านหยังต่อหยังนะคะฉีดยาบ่ให้ยาเจ้าบ่หรือว่าอ่าอิหยังทำความสะอาดตนตัวเจ้าบ่แค่นั้นนั่นคืองานของเขาเขามาคุยกับเจ้าแค่นั้น ถ้าเจ้าจะอยากจะคุยก็คือ คุยเรื่องพื้นฐานคือเอ่อปัจจุบันนี้เขาเกิดปัญหาอิหยังกันขึ้น ในพูนเรื่องกระดงกระดาษหรือว่า ในวิทยุเจ้าได้ยินมาเจ้าอย่ามาคุยเรื่องของข่อยได้บ่ทำนองนี้เนาะค่ะ พยายามบอกเพิ่นเนาะค่ะ แต่ก็บ่ฟัง เราก็เตือนสติแม่หลายเทื่อก็บ่ฟัง เรื่องหลายๆเรื่องมันก็ออกไปละบาดนี้ไปถึงหูน้องนะคะน้องสองคนก็เริ่มคุยกันแล้วก็ไม่บ่แฟกับข่อยนะคะทุกคนค่ะนั่นละเกิดเรื่องจังซี่ขึ้นมันมาจากไผนะคะให้คิดเบิ่งเอาเด้อทุกคนค่ะนะคะถ้ามาอยู่ทางพี่นะคะ ศึกษาดีๆเรื่องประวัติว่าผัวอยู่กับแม่หรือแม่อยู่กับผัวนะคะหรือว่าผัวนี่ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันกับแม่อยู่นะคะให้ศึกษาดีๆเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเตือนเตือนกันไว้ดีกว่ามีไพ่มาที่หลังนะคะทุกคนคะไพ่ตามมาจ่อๆบ่เอานะคะมวยบอกเลยว่านี่คือกรณีสำคัญเลยที่มวยได้เอาเรื่องประวัติของเจ้าของนะคะเอามาสู่ชาวโลกให้ฟังเพราะหยังเพราะว่า ข้อดีก็มีข้อเสียมันก็หลายอยู่ก็จริงนะคะแต่ว่าเรื่องที่เฮาเป็นสะใภ้เพิ่นนี่ล่ะ เป็นไปได้ให้แยกบ้านกันอยู่นะคะทุกคนคะอย่าไปอยู่บ้านหลังเดียวกันเป็นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะต้อง เพิ่งพาเจ้าของให้ได้นะคะทุกคนคะเจ้าของต้องเก่งต้องแกร่งนะคะในคำบ่แม่นแค่คำเว้าคำจานะคะทุกคนคะภาษาเขาสำคัญอีหยังก็ตามให้เจ้าของเป็นให้ได้นะคะทุกคนคะเนาะฝากไว้ซ้ำนี่แหละนะคะทุกคนเดี๋ยวมุยสิได้ออกไปข้างนอกแล้วนะคะเตรียมตัวไปหาเบิงตู้เบิงเอ่อ ที่เก็บกระเป๋ากระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าบ้างนะคะเพราะว่าเริ่มแบบว่าต้องแบ่งสัดปันส่วนให้มันถูกต้องนะจังหน่อย รู้สึกว่าตั้งแต่เฮ็ดโซนทางนี้แล้วนะคะทุกอย่างก็ยังอยู่ในกล่องอยู่ก็ต้องไปเตรียมพร้อมก็ตรงนี้สักหน่อยนึงเนาะค่ะทุกคนค่ะจังได๋ก็ตามนะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันเนาะค่ะพี่ไทยนำกันนะคะมวยบ่อยากให้ทุกคนนะคะเจอปัญหาที่ดูหมิ่นดูแคลนกันเนาะค่ะในเรื่องหยังในเรื่องว่ามาอยู่ทั้งเขาแล้วเจอปัญหาหนักอังซีนะคะมวยก็บ่อยากให้ผู้ใดเจอเจอที่มวยจบอยู่ที่มวยพ่อนะคะบ่อยากให้เป็นไปต่อไต ถึงเนื้อหาจังสีกับผู้อื่นอีกเนาะค่ะทุกคนค่ะ ฮักแพงกันคือเก่าเด้อค่ะคลิปนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าทุกคน ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ